หนังสือเสียงเรื่อง ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน Secret of the Millionaire Mind แกะรอยวิธีคิดของคนรวยว่าเขาหาเงิน เก็บเงิน และใช้เงินอย่างไร ถึงได้มีเงินเหลือเป็นล้าน โดย T. Harv Eker ผู้เขียน T. Harv Eker ผู้แปล พูนลาภ อุทัยเลิศอรุณ บุญศรี ศรีบุญรัตนชัย จัดพิมพ์โดย สำนักพิมพ์วีเลิร์น ในเครือบริษัทวีเลิร์น จำกัด คำนำผู้แปลและเรียบเรียง คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมบางคนสามารถหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ แต่กลับผลาญเงินที่หาได้มาจนหมด บางคนเก็บเงินเก่ง แต่กลับไม่เก่งเรื่องการหาเงินหรือการลงทุน บางคนมีโอกาสดีๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย แต่กลับมองไม่เห็นหรือมัวแต่รีรอ จนโอกาสเหล่านั้นผ่านเลยไปอย่างน่าเสียดาย ผลสุดท้ายก็คือ คนเหล่านี้จนเหมือนกันหมด หรืออย่างดีก็แค่อยู่ได้แบบพอมีพอกินเท่านั้น T. Harv Eker ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้มองว่า ปัจจัยสำคัญที่สุดที่เป็นตัวลิขิตความสำเร็จทางการเงินก็คือ วิธีคิดของตัวเราเอง ถ้าเรามีวิธีคิดแบบผิดๆเกี่ยวกับเรื่องเงิน ไม่ว่าเราจะมีองค์ประกอบในด้านอื่นๆพร้อมแค่ไหน ก็ยากที่เราจะรวยขึ้นมาได้ เอ็กเคอร์เชื่อว่าวิธีเดียวที่จะช่วยให้เรารวยขึ้นได้อย่างรวดเร็วและถาวรก็คือ เราจะต้องทำความเข้าใจวิธีคิดและทัศนคติของตัวเองที่มีต่อเงิน และวิเคราะห์ว่าวิธีคิดของเราเป็นอุปสรรคต่อความร่ำรวยหรือไม่ ถ้าใช่เราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ทันท่วงที ซึ่งวิธีการทั้งหมดได้ถูกบรรจุไว้ในหนังสือเล่มนี้แล้ว นอกจากจะมีจุดเด่นตรงเนื้อหาสาระแล้ว สไตล์การเขียนของเอ็กเคอร์ยังมีเสน่ห์และน่าติดตามเป็นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้น เขายังมีความสามารถพิเศษในการกลั่นกรองประสบการณ์ และความสำเร็จในการทำธุรกิจของตัวเอง ออกมาเป็นหลักการอันแสนเรียบง่าย ที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ทันที จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หนังสือเล่มนี้จะสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญให้กับตลาดหนังสือในสหรัฐอเมริกา เมื่อสามารถก้าวขึ้นไปครองอันดับหนึ่งของทุกชาร์ตอันดับหนังสือขายดี ที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลาย ไม่ว่าจะเป็น The New York of Times The Wall Street Journal The ยู เอส เอ Today Amazon dot com Barnes and Noble dot com และอีกมากมาย ลองอ่านดูสิครับ บางทีปัจจัยสำคัญที่ทำให้คุณยังไม่รวยอย่างที่หวังไว้ อาจจะซ่อนอยู่ลึกๆในใจคุณก็ได้ ด้วยความปรารถนาดี พูนลาภ อุทัยเลิศอรุณ